เรามาเชียร์อ่อนเพลียนั้นไม่สำคัญ เรามาเชียร์ ไทยแลนด์
จ้าซะเหลือเกิน
เรามาเชียร์ไทยแลนด์
Manchester United.
We are Thailand We cheer Thailand
รายการนักนะมึงเนี่ย
We are Thailand We cheer Thailand We are Thailand สวัสดีครับพบกับผมเก่งเกี้ยวกาดนะครับวันนี้เราจะมาพรีวิวการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สองโซนเอเชียนะครับต้องบอกว่าเป็นนัดสุดท้ายของกลุ่ม C นะครับโดยทีมชาติไทยนะครับจะพบกับทีมชาติสิงคโปร์นะครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับในวันนี้นะครับวันอังคารที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับซึ่งจะทำการแข่งขันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับหรือว่าทุ่มครึ่งนะครับแต่ว่าอีกคู่หนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่มีผลกับทีมชาติไทยนะครับนั่นก็คือทีมชาติเกาหลีใต้จะพบกับทีมชาติจีนนะครับก็ต้องบอกว่าซึ่งเขาจะทำการแข่งขันก่อนคู่ทีมชาติไทยนะครับเขาจะทำการแข่งขันในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับโอ้ก็ต้องบอกว่าทำให้เรานั้น กองเชียร์นั้นอาจจะรู้ผลก่อนนะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าให้เกาหลีใต้นั้นต้องชนะไปนะครับแต่ว่ากองเชียร์ของทีมชาติไทยนั้นก็อาจจะมีความกังวลนะครับเพราะว่าทีมชาติเกาหลีใต้นั้น ผ่านเข้ารอบไปแล้วนะครับเข้าเป็นที่หนึ่งของกลุ่ม C ไปแล้วนะครับหลายคนอาจจะมองว่าเกาหลีใต้อาจจะเล่นไม่จริงจัง เล่นเหยาะๆแยะๆหรือเปล่านะครับแต่ในความคิดของผมนะครับทีมชาติเกาหลีใต้นั้นต้องบอกว่าก็ต้องเล่นที่บ้านเขานะครับและเขาก็มีความเป็นมืออาชีพด้วยนะครับและถ้าวันนี้เขาแพ้นะครับต้องบอกว่าแรงกิ้งของเขาตอนนี้อยู่อันดับที่สามอยู่นะครับทีมชาติออสเตรเลียแรงกิ้งอยู่อันดับที่สี่อยู่นะครับถ้าวันนี้ทีมชาติเกาหลีใต้แพ้นะครับแล้วทีมชาติออสเตรเลียชนะนะครับอาจจะทำให้แรงกิ้งของทีมชาติเกาหลีใต้นั้นตกไปนะครับแล้วก็ทำให้มีผลนะครับต่อการจับฉลากนะครับกับการที่จะอยู่โถของการจับฉลากนะครับเพราะว่ารอบต่อไปนะครับแรงกิ้งอันดับที่หนึ่งถึงอันดับที่สามจะอยู่ในโถที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้บอกเลยว่าเกาหลีใต้นั้นเขาเอาจริงแน่นอนนะครับอีกอย่างเขาเล่นที่เกาหลีใต้ด้วยผมก็เชื่อว่าทีมชาติเกาหลีใต้นั้นชนะทีมชาติจีนถ้ายังไงก็ต้อง ให้กองเชียร์ของทีมชาติไทยนั้นส่งกำลังใจไปเชียร์ทีมชาติเกาหลีใต้กันด้วยนะครับให้ชนะทีมชาติจีนไปเยอะๆไปเลยนะครับชนะไปสัก สามศูนย์ ไปเลยแล้วกัน นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาย้อนดูตารางคะแนนของกลุ่ม C กันสักเล็กน้อยหลังผ่านไป ห้า นัดแล้วนะครับอันดับที่หนึ่งตอนนี้ก็คือทีมชาติเกาหลีใต้นะครับแข่งไป ห้า นัดก็มี สิบสาม คะแนนอันดับที่สองครับทีมชาติจีนมีอยู่ แปด คะแนนนะครับผลต่างประตูได้เสียนั้นบวกหนึ่งอยู่นะครับอันดับที่สามก็คือทีมชาติไทยของเรานะครับมีอยู่ ห้า คะแนนผลต่างประตูได้เสียคือลบสองอยู่นะครับส่วนอันดับที่สี่คือทีมชาติสิงคโปร์มีอยู่ หนึ่ง คะแนนนะครับเรามาดูสถิติการพบกันของทีมชาติไทยพบกับทีมชาติสิงคโปร์นะครับก็ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับทั้งสองชาตินี้เคยพบกันมาแล้วทั้งหมด หกสิบห้า ครั้งด้วยกันนะครับเป็นทางด้านทีมชาติไทยที่เหนือกว่านะครับชนะไปได้ถึง สามสิบเก้า ครั้งเสมอ สิบห้า ครั้งนะครับแล้วก็เป็นฝั่งทางด้านสิงคโปร์นะครับที่ชนะเราไป สิบเอ็ด ครั้งนะครับแล้วก็ทีมชาติไทยนะครับที่แพ้ทีมชาติสิงคโปร์ล่าสุดต้องย้อนไปถึงปี สองพันสิบสอง ด้วยกันนะครับในศึกชิงแชมป์อาเซียนนะครับเมื่อปี สองพันสิบสอง ในรอบชิงชนะเลิศนัดแรกนะครับเราแพ้ไป หนึ่ง ประตูต่อสาม นู่นต้องย้อนไปถึงวันที่ สิบเก้า ธันวา สองพันสิบสอง นู่นเลยนะครับแล้วก็สถิติการพบกัน ห้า นัดหลังสุดนะครับก็เป็นทางด้านของทีมชาติไทยชนะไปได้ทั้ง ห้า ครั้งเลยนะครับส่วนในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสองโซนเอเชียนี้นะครับนัดแรกที่ทีมชาติไทยไปเยือนที่สิงคโปร์นู้นนะครับก็เป็นทางด้านทีมชาติไทยของเราชนะไปด้วย สาม ประตูต่อหนึ่งด้วยกันนะครับถึงแม้ว่าทีมชาติไทยเราจะมีสถิติที่ดีพอสมควรนะครับแต่ว่าในการพบกับทีมชาติสิงคโปร์ก็ แหมก็ต้องบอกเลยว่าการที่เราจะชนะเขาทั้งสองลูกสามลูกสี่ลูกก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ผมเชื่อมั่นในศักยภาพของนักเตะนักฟุตบอลทีมงานโค้ชนะครับทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังทุกคนนะครับว่าทีมชาติไทยของเราสามารถทำได้นะครับต้องบอกเลยว่าสองลูกก็ยังไม่พอสี่ลูกก็น่าหัวเราะก็ยังไม่พอแล้วจะเอาห้าลูกนะครับผมก็วันนี้ก็ต้องเอาใจช่วยทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเรากันเยอะๆด้วยนะครับวันนี้ก็จะทำการแข่งขันนะครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าทุ่มครึ่งนะครับ ผลที่คาดการณ์ของผมที่คาดว่านะครับทีมชาติไทยน่าจะชนะทีมชาติสิงคโปร์ไป ห้าประตูต่อศูนย์เลยนะครับเอาไปห้าลูกเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเชียร์กันเยอะๆนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ